สวัสดีครับ เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ การใช้อีเมลนะครับ การใช้อีเมลในการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อกับเพื่อน ติดต่อกับ พ่อแม่พี่น้อง หรือถ้าจะใช้ในการทำงานก็คือติดต่อกับ เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนจะต้องคิด ทุกคนจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเรื่องของการตั้งชื่ออีเมลนะครับ อีเมลที่ใช้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอีเมลสำหรับ การ แชท กับเพื่อนส่งอะไรกับเพื่อน หรือว่าใช้สมัครพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นทางการมากก็ได้ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไปเพื่อที่จะ สอนวิธีการส่งที่ถูกต้องนะครับ หรือวิธีการใช้อีเมลต่างๆนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าของ เมลนะครับในหน้าของเมลของเราแบบนี้นะครับ เราก็จะมีการ ส่งนะครับ อีเมลเวลาเราจะส่งนะครับ ก็ควรที่จะมีรายละเอียดอะไร บ้างนะครับ อีเมลที่เราจะส่งนะครับ จะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง อันนี้สำคัญนะครับสำคัญ ไปที่ new กันก่อนนะครับ ทีนี้ ตรงเนี้ยนะครับคือพื้นที่สำหรับการส่งอีเมลของเรานั่นเองนะครับ อีเมลเนี่ย เริ่มต้นเลยก็จะต้องมี from from ก็คือจากใครนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอัตโนมัติของเขาอยู่แล้ว ผู้รับนะครับ เราก็จะต้องใส่ไว้ในช่อง to นะครับหรือเป็นภาษาไทยก็ อาจจะเขียนว่าส่งถึงที่ address ของผู้รับนะครับ .sa@wu.ac.th แบบนี้นะครับ สิ่งที่นะครับมักจะลืมก็คือเรื่องของการใส่ subject หรือชื่อของอีเมลนะครับ ชื่อเรื่องของอีเมลนั่นเองว่า เราจะติดต่อเขาเรื่องอะไรแบบนี้ หลายๆคนเคยส่งเมลหาผม แต่ไม่ใส่ subject มาด้วยนะครับ อยู่ดีๆก็ใส่ข้อความมาเลยแบบนั้น ซึ่งเป็นวิธีที่ ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องระบุเรื่องนะครับ ระบุเรื่องให้ชัดเจนลงไปใน subject ของอีเมลนะครับ subject ของอีเมล อย่างเช่นอขอความร่วมมือนะครับ ร่วมมือ สวม หมวกนิรภัย ในการ ขับขี่รถ จักรยานยนต์ภายในมหาวิทยาลัย อันนี้คือ ชื่อเรื่องนะครับชื่อเรื่องของอีเมล นะครับ ส่วนกล่องข้างล่างตรงนี้นะครับกล่องข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหาของอีเมลเนี่ยที่ดีเลยเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะต้องเรียนก่อนว่าใครนะครับเรียนก่อนนะเรียนแบบนี้นะครับ คุณ ธีรัตน์แบบเนี้ยนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยตรงเนี้ยหลายๆคนมักจะไม่ใส่นะครับคืออยู่ดีๆมาถึงก็ใส่ข้อความเลยถามว่ามันติดต่อสื่อสารกันได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันไม่ถูกหลักตามการเขียนนะครับคือการเขียนอีเมลเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการเขียนจดหมายแบบปกติสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากการส่งจากแบบกระดาษแบบเนี้ย เอามาส่งใน ระบบอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ควรที่จะเรียนใครถ้าเกิดเขียนถึงเพื่อนนะครับก็ ถึงนาเดียอะไรแบบนี้ลงไปนะครับแต่นี่คือถ้าเป็นจดหมาย อย่างเป็นทางการติดต่อประสานงาน นะครับเราก็ ระบุอะไรให้มันชัดเจนนะครับ ทีนี้ส่วนของเนื้อหานะครับก็อาจจะต้องมีพวกย่อหน้าอะไรแบบนี้ลงมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปว่าเราจะส่งอะไร เนื่องด้วย วิทยาลัยมี การ ออก กฎ ระเบียบ นะครับอันเนี้ยก็เป็นข้อความเกินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมขออนุญาตทำเป็นจุดๆๆๆแบบ เราก็ พิมพ์ไปนะครับมีข้อความอะไรก็พิมพ์ไปให้จบ นะครับ จากนั้น เมื่อเราพิมพ์จบแล้วนะครับ ย่อหน้าหนึ่งก็คือ ก็ควรที่จะมีย่อหน้าที่บอกหรือว่าย่อหน้าที่มีการสรุปนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเนื่องด้วยมหาวิทยาลัยมีการออกกฎระเบียบเนี้ยจึง ขอเรียนมา เพื่อให้ความ ร่วมมืออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าจึงขอเรียนมาเพื่อขอความอนุเคราะห์หรือว่าขอให้พิจารณาหรือ อะไรแบบนี้คือเราจะต้องบอกวัตถุประสงค์นะครับว่าให้ผู้รับเมลเนี่ยเขาทำอะไรนะครับในย่อหน้าที่หลังจากเนื้อหาจากนั้นก็จะต้องมีการลงชื่อนะครับโดยปกติแล้วก็อาจจะเป็น ด้วยความเคารพนะครับในความเคารพถึงเหมือนถ้าเราส่งอีเมลทำงานแบบนี้นะครับ คุณจากคุณสมชายนะครับ ใจดีนะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดว่าใครเป็นคนส่งใช่ไหมครับทีนี้ก็จะต้องมี เบอร์โทรเนี้ย269แบบเนี้ยนะครับก็คือเบอร์ติดต่อภายในหรือว่าเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของการเขียนนะครับ คือรูปร่างควรจะมีแบบนี้คือมีข้อความบอกนะครับ มีข้อความสรุปหรือว่าข้อความที่ให้เขาทำอะไร แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงท้ายมีเบอร์ติดต่อมีที่อยู่หรือมีอะไรเพื่อที่จะให้ผู้รับอีเมลเนี่ยสามารถที่จะติดต่อหาในกรณีเร่งด่วน อย่างเช่น เหมือนตรงเนี้ย คุณธีรัตน์เขาได้รับอีเมล แล้วเขาก็อยากติดต่อหาคุณสมชายเขาก็ ใช้เบอร์โทรภายในอะไรแบบนี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็น พื้นฐานที่เราจะต้องควรรู้นะครับ ทีนี้มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการส่งอีเมลเนี่ย สังเกตสัญลักษณ์ 2 ตัวนี้นะครับ จะมีคำว่า CC กับ BCC อยู่นะครับ เดี๋ยวลองกดดูว่าคืออะไรนะครับCC ตัวเนี้ยหมายความว่าเราต้องการส่งสำเนาถึงใครนะครับ สำเนาถึงใครนะครับ ถ้าใน Google ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เขียนว่า สำเนานะครับสำเนา คือถ้าใน Outlook เนี่ยมันเป็น CC นะครับ ทีนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ BCC นะครับ BCC ตัวนี้กดโชว์ขึ้นมาเนี่ย อันนี้เขาจะเรียกว่าสำเนาลับนะครับสำเนาลับถึงใครนะครับ ถ้าใน Google ตรงนี้จะเขียนว่าสำเนาลับนะครับสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ CC เนี่ย จะ เป็นผู้รับนะครับ ผู้รับอีกคนหนึ่ง นะครับ อย่างเช่น ผู้รับ ชื่อว่า thai thai @wu.ac.th นะครับผมเขียนว่าไทย wu.th ทีนี้สำเนาลับถึงใคร บอกว่าเขียนว่าเป็น usa @wu.ac.th แบบนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง CC กับ BCC ก็คือว่าตอนนี้ เรามีผู้รับอยู่ 3 คนนะครับ ผู้รับอีเมลเนี้ยผู้ที่จะได้รับอีเมลเนี้ยมีอยู่ 3 คนด้วยกันนะครับ เป้าหมายหลักของเราเลยก็คือคุณเนี่ยนะครับใช้อีเมล trat.sa@wu.ac.th อันนี้คืออีเมลหลักของผู้รับของเรานะครับทีนี้ CC เนี่ยสำเนาเนี่ยสำเนานี้ส่งถึงใครนะครับ ก็คือส่งไปที่เจ้าของเมล thai@wu.ac.th นะครับ อันนี้คือ ผู้รับที่จะได้รับสำเนาอีเมลนี้ไปด้วย โดยที่ ผู้รับ ที่อยู่ในช่อง to เนี่ยนะครับ trat.sa เนี่ยเขาจะทราบด้วยว่าคนเนี้ยนะครับ คนเนี้ยได้รับอีเมลนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะต่างกับตรง BCC นิดนึงนะครับ ก็คือว่า ถ้าเรากรอกแบบนี้นะครับ ผู้รับเมลที่อยู่ในช่อง to ตรงนี้นะครับ จะไม่เห็นว่าคน ที่ใช้อีเมล usa@wu.ac.th เนี่ย ได้รับอีเมลนี้ด้วย คือเป็นสำเนาลับนะครับ ผู้รับตัวจริงก็คือช่อง to ตรงนี้จะไม่เห็นว่าเราส่งให้กับคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ในช่อง CC เนี่ย ผู้รับคนนี้เขาจะเห็นว่าเราส่งให้คนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเป็นภาษาที่เรียกง่ายๆก็คืออันนี้สำเนานะครับสำเนาถึงใครผู้รับรู้ด้วยนะครับ CC ตัวเนี้ยสำเนาถึงใครผู้รับก็จะรู้ว่าใครได้รับด้วย ถ้า BCC เป็นสำเนาลับสำเนาลับถึงใครคำว่าลับก็หมายความว่า ผู้รับตัวจริงตัวเนี้ยนะครับ ก็จะไม่รู้เลยว่าเราส่งให้ใครด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ กดส่งนะครับ กดส่งอีเมลแค่นั้นเองนะครับ อีเมลของเราก็จะถูกส่งออกนะออกไปแล้วก็อยู่ในกล่องส่งนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้อีเมลที่ถูกต้องนะครับ